ทำไมคลังแสงอ่ะ
เอาคนดูบอกว่าคลังแสงหน่อยพี่เผื่ออาการตะคิมจะดีขึ้นแม่ตะคิมเนี่ยเล่นตายไม่พักจนคุณดูเนี่ยบอกว่าช่วยพามาจูนที่คลังแสงหน่อยนะครับเผื่ออาการเขาจะดีขึ้นเนี่ยไอเป็นเทรนเนอร์อย่างผมก็ลำบากใจเลยฮะต้องพามา train สักหน่อยละดูดิว่าอาการเขาจะดีขึ้นหรือเปล่า
ผมโดพูดคุยเยอะกว่าที่จะโดยให้อีก
นี่นี่ทางนี้
ตาคิมยังไม่ทำ quest เลยห้าสิบห้าอ่ะผมโดให้ก่อนเลยดูซิจะทำได้มะ
เออเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวอาการอาการตะคิมดีขึ้นแน่นอนครับโอ้ยเชี่ยไอเหลือง เอ้า เนี่ยข้างบนเลย เออตามไม่ตายไปเออ
นี่
อันนี้พวกผมวอร์มมือเข้าสู่ช่วงพักโฆษณาสักครู่ครับและใครที่กำลังมองหาเพจเติมเกมคุณภาพสำหรับเกม Arena Breakout ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้นรับรองความคุ้มค่าถูกกว่าเติมเองแน่นอนลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวและยังให้บริการเติมเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายสามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook Apple Mint รับเติมเกม ไลน์ at Apple Mint หรือคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยนายว่าไงวะคิม เราว่าเราไม่ไหวแล้ววะ
นายจะไปไหน
เราจะจัดมันนี่แหละ
งั้นผมโดให้ก่อนเลยเอาตาคิม
เออเนี่ยเขาดูให้ก่อนเขารู้แล้วตานี้ว่าเราจะเกิด เขาเห็นทรงเรามาแล้วเขาเขาเห็นทรงเรามาแล้วเราแม่งแบบเอาจัดอะ
มันมีทรงตรงไหนวะเนี่ย
เออ มันเจ็บตัวแน่
วิ่งผ่านตายอ่ะแบบมองสบตาตายตายเอาตายเอา
เออสบตาตาหลุดอะเออสบตาตาหลุดอะ
ผมให้เต็มที่ไม่ถึงสามนาทีครับตามอส
อ่า
อ่ารอดู
มิน
รอดูเดี๋ยวได้ยินเสียง
คนมินอ่ะ
ได้ยินเสียงไซเรนดังแต๊ดแต๊ดเดี๋ยวผมผมไล่เลย
เหี้ยเสียงเตะ
มันมันเปิดสับคัดเอาลงปั๊บคือชะตาแม่งขาดอะ ชะตาไอ้พวกนั้นขาดอะ
คลังแสงไม่ยับก็แกสองคนนั้นแหละที่ยับ
เออ เออเดี๋ยวรู้ครับเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เลย
เหี้ยโอ้โหเหี้ย
ตายหนึ่ง ตายสอง
มาเข้าไปแล้วตัวหนึ่ง
เยี่ยมันไปอยู่ไหนวะ
โดนระเบิดผมตายแล้ว
ไอตัว เอ็ม โฟร์ ยิงเราจากไหนวะ
มันโดนระเบิดผมตาย ข้างนอกข้างนอกตรงหนามยิงปืน
อุ้ยเจ็บจัด มองไม่เห็นมันนะเด แต่มันน่ะเห็นผมแกเข้าไม่ได้นะแต่คิมแกไปเปิดกลางเลย
เข้ามา
ไปหาแกว่ะ
ตาย
แล้วก็กำแพงแตกอีกตัวหนึ่งแดงอ่ะแดงอ่ะตัวหนึ่งแดงอ่ะตัวหนึ่ง ประตูแดงอ่ะตัวหนึ่ง ไอ เอ็ม โฟร์ ป่ะวะ
ตาย
สวย ที่ เอ็ม โฟร์ ป่ะวะ
แต่
แน่เป็นไงล่ะครับผมบอกแล้วตานี้เนี่ยเกิด
ล็อกก็อยู่ อยู่ตรงกลางตัวหนึ่งนะ
มันหายไปไหนวะ ตาย เหลือ เอ็ม โฟร์ ไอ้ตรงตรง แถวเนี้ย
เกาะกลางเกาะกลาง ระวัง เอาให้หาย
ผมจะตายผมจะตายผมจะตาย มันลงข้างล่าง
หาย
สวย
น็อกน็อก อยู่น็อกอยู่
เพื่อนมันอยู่ไหนวะ เจ็บจัด อุ๊ย
มีคนมามา
โอ้เกือบตาย
ลงมาลงมา เอ๊ะ
ไอ้ไอ้ที่บอดอยู่อ่ะไอ้ตรง ไอ้ทางลงอุโมงค์อ่ะตรงเนี้ยตรงเนี้ย
อ๋อรู้แล้วละ
ตรงเนี้ย เก็บของเข้าข้างในไหม
ได้
แต่เสียดายตัวที่เรายิงไว้
ไอตัวนี้เฮดโฟเลยนี่หว่า
เออเรายิงไว้สองตัว
ถ้าผมยิงเฮดโฟได้นี่หว่า
ถ้ามันไม่เข้ามาเก็บของเข้า ไม่คุ้มแล้ว
มันไม่ออกมากันเลยอะ
โอ้ยเชี่ยบอส
อยู่ไหน
อยู่ข้างบนแล้วมั้ง เชี่ยอะไรเนี่ย เดินมากูเต็มเลย
ตอนหนึ่ง
ออฟออฟออฟ
ตัวสอง โอ้ยลูกหมด
ตาย
ตัว
มีอีกตัวปะ
หมดหมด <laughs>
โอ้ยตัวนี้ดีอยู่ ตัวนี้กระสุนเลน เป็นแปดหน้าห้า
มันจะไปตีมันเยอะจังวะตรงเนี้ย อยู่ทางขึ้นฝั่งนี้เดี๋ยว บอส ใจเย็น
อืมเฮีย เหลาซะมึง บอสยังไม่ทันได้อาปากพูดเลย
มันเหลือไอ้ตัว ตัวหนึ่งนี่
อุ้ย เกาะขา เอาไปขาย
มันมีเกาะขาด้วยเหรอ
นี้บอสไปดีกว่า รถแท่งอะรถแท่งผมเป็นรถแท่งเลยอะ ตานี้เนี่ยอิ่มกันแบบจุกๆครับศพคนที่ยิงได้ของก็ดีบอสก็ดีลูกน้องบอสก็ดีล่ำซำกันเลยทีเดียวฮะไม่รู้ของเอ้ยเอ้า
นู่น
ยังมีอีกวะ
ไอตัว เอ็ม โฟร์ ที่ยิงแกอะ เอ้ยไม่ เอ็ม โฟร์ เก็บเสียงอะ ที่มันอยู่
โอ้โห ปืนสามกระบอก
เป็นอะไรบ้างวะเนี่ย
เปิดดูเลยเฮีย เอ อง เอ เอ็กซ์ ด้วย เอ้า
การฟ้าการแดงไม่ได้มากูว่าเนี่ย
เอามาเมื่อกี้มันบั๊ก
อื้อหือ
มี เอ เอ็กซ์
เอ็กเลยเหรอ
อืม เอ เอ็กซ์ ผมถอดสโคปแล้วกัน
แต่เอ็กแพงแปดหมื่นเก้าหมื่นก็เสียดาย
เว้ยนี่ เอช โฟร์ นี่
สรุปผมต้องโดก่อนใช่ไหมตาคิมถึงจะทำได้
เออคงงั้นเลยครับ
<laughs> ใช่
<laughs> ตานี้เนี่ยคนดูดูมาก่อนครับสองร้อยบอกให้ตะคิมรอดสรุปรอดจริงๆฮะ
บอดเกิด
แดงเลยทีนี้เฮ้ย เอาท้ายนี้มันถอดไม่ได้ด้วยเหรอวะโอ้ชิบหายละท้ายเหลืองถูกทิ้งไปก่อนแล้วกัน เอ็ม โฟร์
กระเป๋าใหญ่นะเสียดาย
ปะครับ ตามอส
เดี๋ยวผมเคลียร์ให้เดี๋ยวผมเคลียร์บอทให้
จะทันเหรอวะ แกขึ้นแกแกขึ้นมาทิ้งปืนแล้วช่วยแบกผมลงไปหน่อยสองปืนอ่ะโอ้ทิ้งปืนยังแบกไม่ได้อ่ะยังเดินไม่ได้อ่ะ
ของดอกข้างบนนะ แดงมา เอ๊ะ
แม่งเอ้ยได้แต่อันนี้ ไอ ไอ
เซฟหลัง
กล่อง ดนตรี เซฟหลังแกเปิดยังตะคิม
เปิดไปแล้วเซฟ
เซฟหลังตะคิมเปิดแล้วครับ โอ้ผมทิ้งของไว้ไหนวะเนี่ย
เอ้า
เชี่ย กูทิ้งของไว้ไหนวะ ก็
ตัวนั้นยังไม่ออกเลยนะ
ก็นี่ของกูนี่หว่ากูเดินไปไหนนะโอ้ปัญญาอ่อนจริง <laughs>
แต่ระวังเด็กเปรตนะ
เออวะมันยังไม่ออกนี่วะเฮ้ยมันมามันเปิด
โอ้มันมาออกเอ้ย
มันหรือบอทวะ โคตรเหรอ บอทหรือเปล่า <laughs> ไม่ผมนึกว่าของตะคิม นึกว่าของตะคิม หมดละ เอาไฟฉายไม่ทันแล้วครับไม่ทันละ <laughs> เก้าแสน ยิงไปสี่ต่อเก้าแสน เสียดายไม่มีของแดงให้แบบตื่นเต้นเล่นเลยเนาะ เป็นไงล่ะครับตาแรกเนี่ยทรงมาดีเลยเดี๋ยวผมแต่งปืนแป๊บเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อ
เต่งฟาวแบบนี้ดีดแน่นอนจากใจคนเคยเล่นยา
อ๋อ <laughs> เชี่ยอะไรวะเนี่ย
<laughs> นี่นี่ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
แกเอาข้างหน้าแกแกเอาข้างหลังไปผมเอาข้างหน้าให้ หายสอง หายหายหายสาม
สวัสดี
หายสี่ หมดตี้หมดตี้
เฮ้
โอ้ตัวละตัวแต่ตัวผมมันอาการหนักเลยตอนนี้
เฮ้ยเอเลี่ยนตายด้วยว่ะ
เอเลี่ยนตาย <laughs> อ๋อเล่นฟอร์เอ็มหกหนึ่งบ้างไงครับเห็นช่องอื่นเขาเล่นเยอะละ โอ้ไอ้ส้มแน่เลยส้มเต็มเลย อุ้ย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 โดนกูตะกี้ <laughs> เยอะ ไป ฝั่งนี้ไม่มีอะไรเลย อุ้ย
โอ้บอดเต็มเลย
อุ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย ไอเหลือง
ต้มมาเลย เออบอลเหลือง
ไอเหลืองแม่งเต็มเลยอ่ะ มันแคมป์รอแล้วมั้งเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ไหมฝั่งนี้มีเนี่ยมันยิงกันอยู่อ่ะ ยิงกับบอทปะ
ใช่มันยิงกับบอท
ต้องรีบเข้าอ่ะ มันเจ็บอ่ะ
ไม่รู้รีบไงวะยาหมดเนี่ย เฮ้ยใครปาข้างใน
ผมปลาผมปลา
เจ็ดแมม พอมึงตายไอ้เป็นนี่กูอะการอุ้มเหยียดแมม กูเพิ่งไงนี่มา บ้ากูอะหมดละไอ้เหี้ยก่อกู เอาเละ เหยียดแมม
ตายสอง
สวย ทั้งพุงทั้งแขนกู ไอ้เป็นนี่
<laughs>
เอา ข้างนอกมีปะ
ข้างนอกมา ปั๊มมาเลย หมดแล้วเหรอ
เนาะแกยิงตัวฟอร์ไปสักตัวปะล่ะมันมีเสียงฟอร์
น่าจะมีพอตาย ผมไปดูกัน ข้างล่างนะ ผมไม่ได้ยินเสียงปืนมาลั่นเลยเดี๋ยวมันตายก่อน <laughs> เฮ้ย แล้วพอตายละ
งั้นก็เหลือที่ปั๊มอะ
อยู่พยาบาลนะล่าสุด
ตาย ตัวเดียวเหรอวะ เอ เอ็กซ์ เฮ้ยตัวนี้ เอ เอ็กซ์ นี่
<laughs> เดี๋ยวมันเห็นเราก่อนละ แบบ
เปิดมานึกว่าปุยฝ่ายมาสตรีม
<laughs> เออแกก็แรงเกิน เกาะเขายังดีๆอยู่เลย เอ็ม หกหนึ่งด้วยปะเนี่ย เอ็ม แปดศูนย์ แม็กวีเดสนี่แพงนะเนี่ย แม็กสามสิบเนี่ย
แทง หมื่นกว่า
อืม ยังไม่ได้เปิดการ์ดฟ้าเลยใช่ไหมเนี่ย ยังไม่ได้เปิดการ์ดฟ้าเลยครับทุกคน ไม่เปลี่ยนเกาะเหรอครับเกาะผมมันยังได้อยู่ครับสามสิบสามสิบสามยังได้อยู่
โอ้
เคลียร์บอสไว้ให้สมชายอีกแล้ว เฮ้ยใครกำระเบิดวะ เอ้า
ไม่ใช่ผม
กูนี่หว่า
โอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวกูหลอนที่อะไรเนี่ย เมากาวเลย
เริ่มละ
ของผมนี่ม่วงปัดอะ
เอ็มหกหนึ่งเดี๋ยวไม่โดนยิง
เดี๋ยวแป๊บนึงสไนทิ้งไว้ข้างบนก่อนครับเดี๋ยวมันในนี่มันหนักเกิน แม่งได้แบตเตอรี่นี่ก็แบตเตอรี่อันใหญ่อะทำไงดีวะ
ผมได้แบตเตอรี่แสนกว่า
เนี่ยมันแบตเตอรี่อันใหญ่อะเอาไงกับมันดีอะ
เฮ้ยผมมีกระเป๋าที่สิบให้อะวะ
เอามาดิ แม่งหนาเดินไม่ได้แป๊บนึงเอาของไปทิ้งก่อน
สมมติยิงไปกี่ตัววะเนี่ยตอนเนี้ย
เฮ้ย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 ตะกี้โว้ย
<laughs> สมมติมาแล้วผมไม่ได้เอาเป่าเลย
มันไม่ไหวหรอกผม มันลุมเฉยๆ เหี้ยแม่งเอ้าไม่ตายอีกไอ้เหี้ยมันถึกจังวะกระสุนเหี้ยอะไรเนี่ย เอ็ม ทู
เรือเปล่า
เฮ้ย
บอสบอส
อืมแม่ง
แกไหวใช่ไหม
ไปตายหมดแล้ว
เอาขวาก่อน
<laughs> ให้ลุ้นเล่นๆครับ อุ้ยสามแม็กเลยเหรอ ชิบหายละ ตานี้เนี่ยบอกได้เลยครับว่าอิ่มสุดๆ อิ่มจนเดินไม่ไหวฮะ ใครที่ชอบคลิปแนวฟาร์มแนวนี้เนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ พอจะตามทันแล้ว
เล่นไม่ทันนั้น
อืม ยิงไปหก
เหมือนเราตุ่มไปคนเดียวในแมปเหมือนกันนี่แหละ
ยิงไปหกออกล้านหนึ่ง
บนเน็ตเหมือนกัน